เคยไหมครับ กับการทำงานหนักมาทั้งวันทั้งคืน แต่พอถึงเวลาจะพักเนี่ย ร่างกายมันดันดื้อไม่ยอมพักทั้งที่เราเหนื่อยมากๆแหละ สำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า Recovery Paradox ครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 370 อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒิ หานสุวัฒน์นะครับ คำว่า Recovery Paradox นะครับ หรือปรากฏการณ์ของร่างกายที่ในเวลาที่ร่างกายและจิตใจเราต้องการพักมากที่สุด เหนื่อยล้ามากๆเนี่ย มันมักจะเป็นช่วงเวลาที่เราควบคุมตัวเองให้พักได้ยากที่สุดครับ และวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์นี้ให้มากขึ้นกันครับ ตอนนี้นะครับถ้าจะมีคำไหนที่นิยามตลาดแรงงานของเราตอนนี้ ก็น่าจะเป็นนิยามของคำว่า เหนื่อยครับ โดยเฉพาะในตลาดแรงงานบ้านเรานะครับที่มีชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์เนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แล้วก็อันหนึ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆเลยตาม Facebook ของเรานะครับ ช่วงนี้เราจะเห็นโพสต์หรือว่าคอนเทนต์ในลักษณะเบื่องานเบื่อหน่ายกับงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้ความเหนื่อยล้าเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศเราเท่านั้นนะครับ เพราะว่าที่สหรัฐอเมริกาเองก็พบว่าพนักงานจำนวนมากประมาณ 61% ครับกำลังอยู่ในจุดที่สามารถที่จะเบิร์นเอาท์ได้เมื่อไหร่ก็ได้เลยเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในที่มาของปรากฏการณ์ The Great Resignation ที่กำลังร้อนแรงณตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พอมีเรื่องนี้เข้ามาครับนายจ้างหลายๆเจ้าเนี่ยก็มีการมองหาตัวช่วยทางใจนะครับทำให้พวกเครื่องมือด้านสุขภาพจิตในองค์กรเนี่ยกำลังเติบโต แล้วก็เป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงเป็นเครื่องดึงดูดให้เหล่าทาเลนต์เนี่ยเข้ามาทำงานด้วย แล้วก็นอกจากนั้นก็มีนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับการช่วยพนักงานให้ได้พักผ่อนที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็แน่นอนว่านโยบายและเครื่องมือทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถช่วยพนักงานให้เขาได้พักฟื้นได้สำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องสู้กับสิ่งที่เรียกว่า Recovery Paradox ครับ คือการฟื้นตัวจากความเครียดและการทำงาน มันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการรักษาคุณภาพอารมณ์ คุณภาพพลังงาน การเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนาทางอาชีพนะครับ รวมไปถึงส่วนอื่นของชีวิตด้วย ตั้งแต่สภาพจิตใจ สภาพกาย แล้วก็ความสัมพันธ์ในชีวิตต่างๆนะครับ แต่พอมันพูดถึงคำว่า Paradox เนี่ยมันหมายความว่าไอกระบวนการฟื้นฟูความเครียดเนี่ยครับ มันมีความย้อนแย้งในตัวเอง มันมีงานวิจัยที่พบว่าเวลาร่างกายแล้วจิตใจของเราต้องการฟื้นตัวมากที่สุดเนี่ย เรามักจะไม่สามารถจัดการมันได้ ตัวอย่างนะครับ เช่นเวลาที่งานมัน demand จากเรามาก มันต้องการความสนใจ มันต้องการความทุ่มเทจากเรามากๆเนี่ย หรือเรากำลังรู้สึกว่าโอ้โหทุกอย่างมันท่วมท้นไปหมดนะครับ เรามักจะพาให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่วัฏจักรแห่งความเหนื่อยล้า ซึ่งก็คือเวลาที่เราเครียดๆเนี่ย เราจะทานอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพครับเรากินฟาสต์ฟู้ด ทานขนมของเล่นนะครับ ขนมซองอะไรอย่างนี้นะครับ ในขณะที่โภชนาการเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆต่อการฟื้นตัวนะครับ อาหารที่ดีจะช่วยให้เราหายเครียด อาหารที่ดีจะช่วยให้เราสามารถที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีได้ และเวลาที่เครียดเนี่ยครับเราก็มักจะไม่มีแรงออกไปข้างนอกนะครับออกไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือออกไปเข้าสังคมทั้งที่การเปลี่ยนบรรยากาศการเอาสมองของเราไปอยู่ที่อื่นนอกจากงานหรือการพบปะเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราหายเครียดได้ดีกว่าการอยู่เฉยๆแล้วก็เราไม่มีอารมณ์ที่จะออกกำลังกายนะครับทั้งที่เราทุกคนรู้กันดีว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นตัวช่วยจัดการความเครียดที่มีประสิทธิภาพที่สุดซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยครับการที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรที่เราควรทำได้เนี่ยความเครียดและความเหนื่อยล้ามันก็จะหนักกว่าเดิมด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นวงจรไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือเรื่องของ Recovery Paradox ซึ่งสำหรับใครที่อ่านแล้วรู้สึกว่านึกถึงตัวเองแล้วมันท้อใจนะครับเราก็ต้องบอกว่าวงจรนี้จริงๆมันมีทางออกอยู่โดยการออกจากวังวนนี้ได้เนี่ยเราต้องเรียนรู้กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับว่าการพักแบบไหนที่มันเข้ากับเราแล้วก็รวมไปถึงการวางแผนการพักฟื้นตัวเองให้ดีๆนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เราต้องทำขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าการพักฟื้นนะครับอย่างที่เราเห็นกันได้ข้างต้นเลยคือมันเป็นเรื่องที่มีความย้อนแย้งกันไปมานะครับระหว่างสิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เรามีอารมณ์จะทำหรือทำได้ แล้วหลังจากนี้นะครับจะเป็น4แนวทางที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวังวนแห่งความเหนื่อยล้านี้ได้อย่างแรกนะครับ เราต้องพาตัวเองออกจากงานให้ได้ก่อนการฟื้นตัวจากความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อสมองเราออกจากโหมดเครียดแล้วเราต้องกระตุ้นให้กระบวนการนี้เนี่ยเกิดขึ้นผ่านการที่เราต้องหาทางให้ความคิดหรือสมองของเราเนี่ย ไม่อยู่กับงานมากเกินไปหรือ ให้มันพักจากงานได้สักระยะหนึ่งครับเราสามารถทำได้โดยการกำหนดช่วงเวลาให้ชัดเจนครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราตั้งใจจะทำกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานอะไรบ้างนะครับซึ่งกิจกรรมในลักษณะของการฝึกสติหรือฝึกสมาธิเนี่ยจะเหมาะกับวิธีการนี้เป็นพิเศษครับเพราะว่าเป็นการฝึกให้สมองได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางไปในตัวด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ทำได้คือการสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างที่กระตุ้นให้เรากลับไปคิดเรื่องงานครับเช่นถ้าเกิดเห็นคอมพิวเตอร์แล้วนึกถึงงานขึ้นมาครับในช่วงเวลาที่เราจะพักเนี่ยครับเราควรเอามันไปซ่อนหน่อยนะครับให้มันพ้นสายตานิดนึงหรือไปอยู่อีกห้องแทนแล้วอีกอันที่ทำได้คืออย่างน้อยคือปิดการแจ้งเตือนโทรศัพท์ไว้ก็จะช่วยได้มากๆแล้วอีกข้อถัดมานะครับก็คือเป็นอีกหลักฐานหนึ่งเลยว่าการพักเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ตรงไปตรงมาซะเลยครับเพราะว่า ข้อนี้มันคือการที่เราควรที่จะมี micro break นะครับซึ่งมันขัดกับหลักแนวคิดของเราที่ว่าทำให้เสร็จแล้วค่อยไปพักรวดเดียวนั่นเป็นเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะคิดว่าการพักมันเกิดขึ้นได้เฉพาะเมื่องานเสร็จหรือเกิดขึ้นได้ในช่วงวันหยุดยาวเท่านั้นแต่มันมีงานวิจัยที่ช่วยมายืนยันครับว่าการพักเล็กๆสั้นๆเนี่ยระยะเวลาประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับในเวลางานเนี่ยมันช่วยลดความเครียดได้มากๆเลยทีเดียว ตัวอย่างนะครับเมื่อทำงานไปได้สักพักแล้วเนี่ยลองหาเวลา10นาทีครับทำสมาธิหรือทานออกไปทานของว่างนะครับของว่างที่มันดีต่อร่างกาย พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานครับหรือว่ากิจกรรมอื่นๆก็ได้โดยหลักการคือมันควรเป็นกิจกรรมที่ใช้ความคิดความสนใจของเราเนี่ยระดับหนึ่งเลยเช่นการอ่านหนังสือหรือการเล่นเกมสั้นๆนะครับโดยกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการเพิ่มสมาธิในการทำงานครับแล้วก็ปรับอารมณ์ให้เราอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็รักษาพลังงานเราได้ตลอดวันนะครับอีกเรื่องที่ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมาเช่นกันก็คือว่าเราต้องย้ำว่าเราควรเลือกกิจกรรม พักที่เราชอบที่มันเข้ากับเรานะครับซึ่งความไม่ตรงไปตรงมาคือจริงๆมันก็เหมือนเป็น common sense เนาะแต่ว่าที่เราต้องเน้นย้ำเนี่ยเพราะว่าในความเป็นจริงเรามักจะมีกิจกรรมพักหลายๆอย่างเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเรากดดันที่จะต้องเข้าร่วมอ่ะเช่นพวกกิจกรรมออกกำลังกายกลุ่มขององค์กรนะครับหรือทริปบริษัทหรืออาจจะเป็นคาราโอเกะไนท์ของบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีหลายคนที่เข้ากับกิจกรรมแบบนี้ครับที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการพักผ่อนแต่หลายคนเนี่ยครับแทนที่จะรู้สึกว่าได้พักผ่อนเนี่ยกลับรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมแล้วที่แย่กว่านั้นคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรพักแหละเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้คือการพักไปแล้วมันเป็นเพราะว่าเวลาที่เราไม่สามารถเลือกวิธีการฟื้นฟูตัวเองได้จริงๆนะครับมันอาจจะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์คือมันมีงานวิจัยหนึ่งครับพบว่าการคุยกันกับเพื่อนระหว่างพักเที่ยงเนี่ยมันช่วยเติมพลังให้เขาได้นะครับแต่ขณะเดียวกันอีกกลุ่มนึงเนี่ย ไม่ได้ชอบคุยเล่นกันระหว่างเที่ยงแต่รู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันว่าต้องทำ มันทำให้คนกลุ่มหลังเนี่ยครับสูญเสียพลังงานในการทำงานมากกว่านั่งทำงานเฉยๆซะอีกนะครับดังนั้นรู้จักตัวเองให้ดีครับว่าการพักแบบไหนมันเหมาะกับเราโดยเฉพาะการพักในเวลางานเช่นพักเที่ยงหลายๆครั้งเนี่ยครับ เราพยายามทำกิจกรรมที่บริษัทจัดมาให้นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์วิธีการพักที่ใช่สำหรับเราแล้วมันก็มาพร้อมกับแรงกดดันว่าเราควรจะเข้าร่วมนะครับซึ่งแรงกดดันนี้อาจจะกลับมาทำร้ายเราได้ทำให้เราเครียดกว่าเดิมอีกนะครับและนี่ก็รวมถึงในมุมมองของตัวองค์กรเองนะครับว่าถ้าเกิดเราจะมีมาตรการไหนๆออกมาเนี่ยแล้วเราอยากให้พนักงานได้พักจริงๆเนี่ยมาตรการต่างๆเนี่ยไม่ว่ามันเจตนาดีแค่ไหนแต่ต้องระวังนะครับว่ามันจะเป็นการฝืนให้พนักงานเขาพักในแบบที่ไม่เข้ากับเขาหรือเขาไม่ได้อยากจะพักแบบนี้นะครับแล้วเขาเหนื่อยกว่าเดิมแล้วก็หาทางให้อิสระกับพนักงานในการที่ให้พวกเขาเนี่ยเลือกวิธีพักในแบบของตัวเองได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องตลก นะครับก็คือว่าเราควรที่จะ priority การพักที่มันต้องใช้ effort เยอะที่บอกว่าเป็นเรื่องตลกเพราะว่าในวงการออกกำลังกายนะครับเรามักจะไม่กระตือรือร้นที่จะเริ่มทำแต่เรามักจะไม่เคยเสียดายที่เราได้ทำมันเราไม่ค่อยได้ยินคนที่จะบ่นว่าเมื่อวานไม่น่าออกไปวิ่งเลยหรือว่าลุงงี้ไม่ไปยิมดีกว่าแต่ตรงกันข้ามเรากระตือรือร้นที่จะเลิกงานมาเปิด Netflix หาอะไรดูครับแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเนี่ยก็มาเสียใจทีหลังครับว่าเหมือนวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขัดกับธรรมชาตินะครับที่คนเรามักคิดว่ากิจกรรมที่มัน passive แล้วไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับเช่นการดูทีวีเป็นการพักที่ดี แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้ามเลยครับ เพราะว่างานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยยืนยันว่ากิจกรรมที่มัน active หรือต้องใช้พลังงานต้องใช้สมองจากเราเยอะๆเนี่ยมันคือการพักที่ดีที่สุดครับ กิจกรรมเหล่านี้เช่นการออกกำลังกาย หรือจะเป็นการทำงานอดิเรกที่จริงๆจังๆหน่อย เช่นการเรียนภาษาเล่นดนตรี หรือการทำงานอาสาต่างๆ พูดมาถึงตอนนี้อาจจะมีหลายคนที่คิดในใจว่ามันจะเอาสมองที่ไหนไปทำ เพราะว่าทำงานก็กินสมองมากแหละ เวลาพักก็อยากพักเฉยๆ นี่แหละครับความย้อนแย้งของคำว่า Recovery Paradox เพราะสิ่งที่เราควรทำที่สุดเวลาที่เราอยากพักเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ไม่เข้ากับเราและทำได้ยากที่สุดนะครับ กิจกรรมต่างๆที่จะช่วยให้เราพักเนี่ยมันมักจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินกว่าที่เราจะเริ่มมันได้ มันทำให้เราเกิดวังวนที่เรียกว่า Recovery Paradox แล้วก็4แนวทางในวันนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นสำหรับใครที่พยายามพาตัวเองออกจากวังวนนี้ครับ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่เป็นแฟนเพจ A Cup of Culture นะครับ เพราะเราทราบดีว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันกินพลังงานมหาศาล แต่ก็นะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.